สำนักข่าวรอยเตอร์เผยบทวิเคราะห์การเมืองไทยนะคะดุเดือดต่อเนื่องมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี มีทั้งรัฐประหารม็อบลงถนนและคำตัดสินศาลที่ปลดนายกไปแล้วหลายต่อหลายคน จนกลายเป็นเกมอำนาจยืดเยื้อระหว่างสายอนุรักษ์นิยมฝ่ายปฏิรูปและสายประชานิยมก่อนการเลือกตั้ง แปด กุมภาพันธ์นี้เริ่มต้นย้อนอดีตไปนะคะตั้งแต่ปี สองพันห้า พรรคไทยรักไทยของทักษิณชินวัตรชนะถล่มทลายจากนโยบายประชานิยมแต่ก็มีกระแสต่อต้านเรื่องคอร์รัปชันและใช้อำนาจนำไปสู่รัฐประหารเมื่อปี สองพันหก ค่ะต่อมาก็เกิดวัฏจักรพรรคชนะเลือกตั้งถูกยุบนายกถูกปลดม็อบปะทะกันตั้งแต่ม็อบเสื้อเหลืองเสื้อแดงนะคะจนเหตุรุนแรงเมื่อปี สองพันสิบ มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากต่อมาปี สองพันสิบเอ็ด ยิ่งลักษณ์ขึ้นเป็นนายกค่ะก่อนที่ทหารจะยึดอำนาจเมื่อปี สองพันสิบสี่ แล้วก็มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เกิดขึ้นจากนั้นพรรคเสรีนิยมนะคะอย่างพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลก็ถูกยุบด้วยคดีด้านกฎหมายหลายครั้งสิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคก้าวไกลค่ะและล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า ก็มีการเปลี่ยนขั้วเปลี่ยนนายกนะคะจนนายกอนุทินชาญวีรกูลล่าสุดเนี่ยก็ตัดสินใจยุบสภาเมื่อเดือนธันวาคมและกำหนดเลือกตั้ง แปด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้สำนักข่าวรอยเตอร์วิเคราะห์ค่ะว่าภาพสนามการเลือกตั้งรอบนี้เนี่ยเป็นสามเส้านะระหว่างพรรคประชาชนค่ะเพื่อไทยและภูมิใจไทยทิศทางของอนาคตการเมืองไทยจะเป็นไปในทิศทางไหนก็ขึ้นอยู่กับเสียงของประชาชนคนไทยนะคะและหลังการเลือกตั้งเนี่ยยังต้องจับตาเกมการจัดตั้งรัฐบาลเพราะว่านายกต้องมาจากเสียงในสภาและการรวมพรรคให้เกินกึ่งหนึ่งจะออกมาในรูปแบบไหนไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้นที่จับตาการเลือกตั้งครั้งนี้แต่ว่าคนทั่วโลกเช่นเดียวกันค่ะ แปด กุมภาพันธ์ออกไปใช้สิทธิในการเลือกตั้งเพื่อกำหนดอนาคตประเทศไทยด้วยกันนะคะไม่พลาดเหตุการณ์รอบโลกกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย Ch7HDNews จินนี่ Voice